เอาล่ะสำหรับใครก็ตามนะครับที่ยังไม่ได้ดูวิดีโอก่อน ก็แนะนำนะครับให้กดมุมขวาบน เพื่อรับชมเนื้อหาเกี่ยวกับ Beyond the Bandlewood ทั้งการวิเคราะห์แอนิเมชันบอกถึงลักษณะเด่นของเหล่ายอร์โดรวมทั้งแลนด์มาร์คใหม่ล่าสุดนะครับ อย่าง The Bandle Tree ถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็สามารถกดไปดูก่อนได้เลย ถ้าสำหรับใครก็ตามนะครับที่รับชมไปแล้ว งั้นก็เชิญรับชมกับเนื้อหาในวิดีโอนี้ส่องการ์ด Beyond the Bandlewood ชุดของเหล่า Bandle Scout เอาล่ะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม MasterNova อย่างที่บอกไปนะครับจากวิดีโอก่อนว่าถ้าเกิดมีการ์ดใหม่เข้ามาเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำการ live stream แล้วก็ทำคลิปเพียงแค่ว่าอ่าไอวันที่การ์ดชุดนี้มาผมไม่ได้ live stream เฉยๆแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับจนกว่าจะถึงวันที่ patch นี้มา เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปส่องการ์ดนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ โดยการ์ดในวันนี้ที่เราจะมาส่องกันนะครับเป็นการ์ดที่เกี่ยวข้องกับ Teemo ยอโดที่หลายๆคนนั้นรู้สึกว่ามันทั้งน่ารักแล้วก็น่าชังมากๆ ซึ่งตามประวัติแล้วนะครับตัวของ Teemo เนี่ยเขานั้นมีศักดิ์เป็นหัวหน้าของเหล่า Bandle Scout ซึ่งเหล่า Bandle Scout นะครับจะเป็นเหล่าลูกเสือหรือไม่ก็ทหารสอดแนม ที่คอยตรวจตรารอบๆเมือง Bandle City โดยจริงๆแล้วคนในหน่วยนี้มีหลายคนนะครับแต่ตามประวัติของ Teemo เนี่ยเขามักจะบอกนะครับว่าเขาเนี่ยชอบทำงานคนเดียวซะมากกว่าทำให้ข้อมูลของเหล่า Bandle Scout เนี่ยค่อนข้างมีน้อยมากๆในสมัยก่อน แต่ใน LOR วันนี้ครับได้มีการขยายเนื้อเรื่องของเหล่า Bandle Scout แล้ว ในวันนี้ครับเราจะไปดูกันว่าในหน่วยนี้มีใครกันบ้าง มาเริ่มที่คนแรกครับ Bandle Scout ที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นกันไปแล้วจากแอนิเมชันกับ Ava Achiever กฎของ Bandle Scout ข้อที่ สามร้อยเจ็ดสิบแปด Bandle Scout ที่ดีต้องมีทั้งความกล้าหาญ ความเตรียมพร้อม และก็ต้องมีใจที่เด็ดมากๆด้วย ตัวของน้องเอวานะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็น Bandle Scout หน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในหน่วยได้แค่ไม่กี่เดือน แต่ตอนนี้ครับตัวของเขาเนี่ยเริ่มมีประสบการณ์และความกล้าหาญที่มากขึ้น ผ่านจากการเดินทางกับเหล่าสเกลคนอื่นๆ ซึ่งเราครับจะไปติดตามเนื้อหาของเอวาเนี่ยในการ์ดใบต่อๆไปนะ แต่สำหรับการ์ดของเอวาเขานะครับเป็น unit ได้หกได้ ซี สี่ ระดับ epic ความสามารถเมื่อการ์ดใบนี้ถูก summon หรือเมื่อจบรอบทำการฝัง Poison Puff Cap ลงใน deck ของอีกฝ่ายสามดอก และความเสียหายจากกับดักเหล่านั้นจะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า ก็ไม่ต้องสืบนะ เพราะว่า Bandle Scout ส่วนใหญ่เนี่ยก็ทำงานภายใต้คำสั่งของ Teemo ทำให้พวกเขานะครับมีความเกี่ยวข้องกับ Poison Puff Cap อยู่แล้ว การที่เอวามีความสามารถในการสับเห็ดเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลก แต่ที่น่าสนใจก็คือความสามารถในการทำให้เห็ดแรงขึ้นเนี่ยแหละ คืออย่างสมัยก่อน Puff Cap หนึ่งลูกเนี่ยครับจะทำความเสียหายหนึ่ง damage แต่ถ้าเกิดมีตัวของเอวาอยู่ในสนาม Puff Cap หนึ่งลูกจะทำความเสียหายสอง damage และบอกตามตรงนะครับว่ามันจะมีการเพิ่ม Puff Cap เนี่ยอีกเยอะเลยในชุดนี้ การ์ดใบต่อไป Lecturing Yordle อย่าให้เขาได้เริ่มพูดเชียวล่ะ Lecturing Yordle หรือว่า Yordle นักบรรยายนะครับตัวเขาคนนี้นะครับเป็น Yordle ที่คอยสอนสิ่งต่างๆให้กับเอวาตอนที่เอวาเนี่ยเพิ่งเข้าหน่วยนี้ใหม่ๆ ทั้งเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่ของ Bandle Scout รวมถึงหน้าที่ในการวางเห็ด Puff Cap ด้วย โดยในเกมการ์ดนะครับเขาเป็น unit ได้สี่ได้สามห้าระดับ rare ความสามารถเมื่อการ์ดใบนี้ถูก summon หรือโจมตีทำการสร้าง Poison Dart แบบ Fleeting หนึ่งใบในมือ โดย Poison Dart นะครับเป็น Slow Spell ร่ายหนึ่งระดับ Common ก็คือเราสามารถ craft การ์ดนี้เองได้แหละ ความสามารถ deal หนึ่ง damage ใส่อะไรก็ได้ จากนั้นทำการฝัง Poison Puff Cap สามใบลง deck ของอีกฝ่าย หรือมันก็คือกระสุนพิษของ Teemo นี่แหละ ที่พอยิงไปนะครับ ปกติเราจะทำให้อีกฝ่ายติดพิษ หรือไม่ก็ตาบอด แต่นี่นะครับจะเป็นการฝังเห็ดเข้าไปแทน การ์ดใบต่อไป s w o Scout หืม ความลับของฉันคืออะไรน่ะเหรอ ลองถามกล้าม biceps สุดสวยของฉันดูสิ พวกมันจะบอกนายทุกอย่างเลย Swole Scout นะครับ เป็น unit ร่ายสี่ได้สามสองระดับ rare ถ้าเกิดเราครับทำการ add การ์ดมากกว่า สอง ใบขึ้นมือในราวนี้ การ์ดใบนี้ครับจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หนึ่ง และได้รับความสามารถ Elusive แบบถาวร เอาจริงค่อนข้างแปลกใจที่พี่แกมีความสามารถ Elusive นะ เพราะพี่แกนี่เป็นยอโดสายกล้ามก็เลยคิดว่าอ่ามันควรจะมีความสามารถ Overwhelm มากกว่า Elusive การ์ดใบต่อไป Yordle Newbie Giantus Gassicus สิ่งมีชีวิตสุดแสนน่ากลัวที่มักจะพรางตัวเป็นเหมือนหญ้าธรรมดา เมื่อพวกมันพบเจอเหยื่อจะเข้าโจมตีในทันที ดังนั้นถ้าเกิดคุณรู้ว่ามันคือตัวอะไร ก็จงวิ่งหนีให้เร็วที่สุด จากบันทึกของน้องเอวาแอคชิเวอร์ ก็จริงๆแล้วคำกล่าวนี้นะครับไม่ได้กล่าวถึงตัวของ Yordle Newbie เลยแม้แต่น้อย แต่เอวานะครับไปพูดถึงสิ่งที่ Newbie คนนี้กำลังสู้อยู่มากกว่า นั่นก็คือ Giantus Gassicus โอ้โห อ่านโคตรยากครับคำนี้ แต่เอาเป็นว่าความสามารถของ Yordle Newbie นะครับ เขาคือ unit ร่ายสามได้สามสองระดับ common ถ้าเกิดเราครับทำการ add การ์ดสองใบขึ้นไป ขึ้นมือภายในราวนี้ เมื่อการ์ดใบนี้ถูก summon จะทำการบวก stat หนึ่ง สอง ให้กับการ์ดใบนี้ ก็จะเหมือนกับ Sword Scout เลยครับ ถ้าเกิดเรานั้น add การ์ดไปมากกว่า สอง ใบ เมื่อลงมาครับ unit ตัวนี้ก็จะเก่งขึ้น คนต่อมาไม่สิ คู่ต่อมา Aloof Traveler อ่า ทริปนี้ โคตรห่วย จากเอล คือในส่วนนี้ผมไม่มั่นใจนะครับว่า สอง คนนี้คือ Bandle Scout ที่เข้ามาในกลุ่มหรือเปล่า คือเหมือนว่า สอง คนนี้นะครับจะเป็นยอโดทั่วไปที่แค่อยากจะมาพักร้อน แต่ดันไปเข้าร่วมกลุ่มของ Bandle Scout เฉยๆ ก็เลยบ่นถึงความยากลำบากนะครับที่ปลายแถวนั่นเอง แต่สำหรับในเกมการ์ดนะครับตัวของพวกเขาเนี่ยเป็น unit ร่ายสี่ได้สามสี่ระดับ common เมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญ ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายครับจะทำการจั่วการ์ดคนละหนึ่งใบ และจะทำการ discard การ์ดที่มีค่าร่ายสูงสุดของอีกฝ่าย เป็นตัวทำเกมมากนะครับ อันนี้นี่เป็นตัวแบบ counter combo และหลาย combo ได้เลย เป็นการ์ดที่ดีไซน์มาได้ถูกใจผมมากนะครับ เพราะว่าเป็นการ์ดที่เอามาขัด combo ของอีกฝ่ายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือในเกม แอล อาร์ เนี่ยมันไม่ค่อยมีการ์ดที่ขัดขวาง combo อีกฝ่ายแบบในมือนะครับ คืออย่างในกรณีที่อีกฝ่ายเล่นแบบเป็นตัวสาย Big Freljord หรือว่าเล่นเอโซหรือแม้แต่พวกแบบ deck combo ต่างๆเนี่ยเรานะครับสามารถใช้การ์ดใบนี้เพื่อขัดขวาง combo สุด big ของเขาได้ ถือว่าการ์ดใบนี้นี่เป็นการ์ดที่ผมชอบที่สุดของชุดนี้แล้วแหละ การ์ดใบต่อมา Puffcap Puff ว่าไงนะเจ้าหนู คนในหน่วยสองคนที่ไปสอดแนมในป่ากำลังเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดหญ้างั้นเหรอ และพวกเขากำลังจะตายในอีกไม่ช้า แย่แล้วสิ เร็วเลยเจ้าหนู รีบไปหาพวกเขากัน ก็สำหรับคำพูดนี้นะครับกล่าวถึงตัวของยอโดนิวบี้แล้วก็เอวาที่ไปเจอกับไอ ไจแอนตัสกาซิคัสนั่นแหละอ่าลำบากใจในการอ่านชื่อจริงๆตัวนี้ แต่ก็ไม่ต้องแปลกใจแล้วแหละว่าทำไมตัวของเอวาแล้วก็ยอโดนิวบี้เนี่ยถึงได้รอดมาได้ เพราะว่าเจ้าพัฟแคปพัฟเนี่ยไปตาม Teemo มานั่นเอง ส่วนความสามารถของน้องหมาสุดแสนกล้าหาญแล้วก็สุดแสนน่ารักตัวนี้นะครับ นั่นก็คือการ์ดใบนี้ครับเป็น unit ได้สองได้ สอง สอง ระดับ common ความสามารถ Quick Attack เมื่อการ์ดใบนี้ได้ stride ทำการฝัง Poison Puffcap ลงไปใน deck ของอีกฝ่าย สาม ดอก มี Quick Attack ครับทำให้การ stride เนี่ยเกิดขึ้นได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็เป็นการทำให้น้องแกนะครับสามารถอยู่รอดได้จากการ trade เป็นการ์ดที่ดีครับสามารถใส่มาคู่กับ deck ของ Teemo ได้อย่างง่ายดายเลยอ๋อแล้วก็จุดสำคัญของน้องคนนี้นะครับ นั่นก็คือ น้องน่ารักมาก การ์ดใบต่อไป Entrapment กฎของ Bandle Scout ข้อที่ เก้าร้อยแปดสิบหก กับดักมันไม่ใช่ของเล่น ถึงมันจะสนุกก็เถอะ แต่มันก็ไม่ใช่ของเล่นนะ ครับผมนี่คือเทคนิคการวาง trap ของ Teemo เอาจริงเราจะเห็นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ใน art ของพวก Bandle Scout ทั้งหลาย ก็คือตัวของ Teemo เนี่ยจะเอาอ่าเห็ดตัวเองนะครับ ไปใส่วิปครีม แล้วก็ใส่เชอร์รี่ ให้เหมือนกับ trap ของเคลินประมาณนั้นเออ โดย Entrapment นะครับเป็น Burst Spell ร่ายสอง ระดับ rare ทำการเลือกหนึ่งในสามการ์ดของอีกฝ่าย เอามาสับเห็ดสามดอก และจากนั้นครับก็สับมันให้กับ Copy ของการ์ดเหล่านั้นด้วย ก็คือยิ่ง deck ของอีกฝ่ายนะครับมีการ Copy เยอะ เห็ดของเราเนี่ยก็จะเพิ่มตามไปด้วย โดยเรานะครับสามารถเลือกได้ว่าจะสับให้กับพวก spell หรือว่าพวก unit การ์ดใบต่อมา Slum Film เอาจริงปกติผมจะเรียกคำนี้ว่าอ่าสลัมนะครับ คล้ายๆกับพวก Slum Children แต่จริงๆมันจะอ่านว่าสลัมนะ ปล่อยพวกมันออกไปสักเดี๋ยวนะ กีนี่น่ะรับกลิ่นไม่ได้ แต่เรมมักจะบอกว่า ถ้าเกิดพวกเราคุ้นเคยกับมันแล้วก็ ก็จะรู้ว่ามันไม่มีอะไรเหมือนกันเลย อันนี้นะครับเป็นคำพูดของ Puffcap Puddler หรือก็คือคุณลุงอาสามสามนั่นแหละ คือผมไม่แน่ใจนะครับว่าผมแปลถูกหรือเปล่า แต่ว่าที่ผมแปลได้มันก็จะประมาณนี้นั่นแหละ ส่วนความสามารถของการ์ดใบนี้นะครับ การ์ดใบนี้เป็น Fast Spell ร่ายสามระดับ Common ทำการ deal สอง damage ใส่ unit หนึ่งตัว แต่ถ้าเกิดเราครับทำการ add การ์ดสองใบขึ้นไปขึ้นมือของเราภายในรอบนี้ การ์ดใบนี้ครับจะสร้างความเสียหายสาม damage แทน เป็นการ์ดที่เพิ่มเงื่อนไขมา ก็ถ้าเกิดใช้ตอนที่เรานั้น add การ์ดเนี่ย ก็จะคล้ายๆกับ Get Excited นะครับ ที่ได้สาม deal สาม damage แต่นั้นต้อง discard ไง อันนี้จะเป็นการ add การ์ดแทน ต่อไปครับเป็นการ์ดใบสุดท้ายของชุดนี้แล้ว กับ Stinky Womp กลิ่นเหม็นอับของฤดู Puffcap นั้นไม่เหมือนกับที่อื่น ลองนึกภาพท่อระบายน้ำที่เต็มไปด้วยปลาอายุแค่สัปดาห์เดียวและไข่เน่าดูสิ ซึ่งตอนนี้คุณก็ได้เดินมาถึงครึ่งทางของมันแล้วด้วย ก็เป็นหนูน้อยที่มี Puffcap ขึ้นตามตัวนะครับพร้อมกับกลิ่นที่ น่าอภิรมย์ อีกทั้งในเกมการ์ดนะครับ การ์ดใบนี้นี่ก็น่าป่วนพอสมควร การ์ดใบนี้ครับเป็น unit ได้หนึ่งได้สองหนึ่งระดับ rare ความสามารถ Last Beat เมื่อการ์ดใบนี้ตายครับจะทำการสับตัวเองเข้าไปใน deck ของอีกฝ่าย พร้อมกับเห็ดสองดอกที่ตัวมันด้วย ความสามารถเชิง pesky ครับ แต่ว่านี้นี่จะเป็น pesky ที่ทำ damage ได้ ก็เชื่อว่าน่าจะมีคนอยากจะจัด deck meme ของน้องแกนะครับ สับตัวน้องแกเข้าไปเยอะๆเนี่ย ก็จะมีอารมณ์ประมาณ pesky เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับกับการ์ดชุดของ Teemo ในช่วงเวลาที่เหลือนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำคอนเทนต์อื่นๆ ผสมคู่กับการส่องการ์ดนี่แหละ เดี๋ยวในวิดีโอหน้านะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับอีเวนต์ Eclipse กัน โดยจักรวาล Eclipse นะครับเป็นจักรวาลของเหล่า Coven แล้วก็เหล่า Old God เดี๋ยวพวกเราครับจะมาพูดคุยถึงในเรื่องในส่วนนี้กัน แต่ในวันนี้ครับผมจะจบเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ See you ครับบ๊ายบายไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today's good day to make a new story ไว้เจอกันใหม่ ใน Bandle City นะครับ